กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้จะพูดถึงสูตรการหาค่าของ summation นะครับ โดย ครูพี่สอยอคนเดิมนะครับ ดูครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ดูครับสูตรที่หนึ่ง สูตร การหา ค่า summation นะครับ สูตรที่หนึ่งครับ1 sum i i เท่ากับ1ถึง n มันหมายถึง1บวก2บวก3บวก บวกไปถึง n จะมีสูตรเท่ากับ n คูณ n บวก1หาร2ครับต่อไปสูตรที่2ครับ สูตรที่2ก็คือ sum i กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง n มันหมายถึง1กำลัง2บวก2กำลัง2บวก3กำลัง2บวก บวกไปถึง n กำลัง2นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ n คูณ n บวก1คูณ2 n บวก1ทั้งหมด หารด้วย6ครับ ต่อไปสูตรที่3นะครับ3 sum i กำลัง3 i เท่ากับ1ถึง n มันจะเท่ากับ1กำลัง3บวก2กำลัง3บวก3กำลัง3บวก บวก n กำลัง3มันจะเท่ากับ วงเล็บ sum i i เท่ากับ1ถึง n วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลัง2ซึ่ง sum i กำลัง2นี่เราผ่านมาแล้วsum i เราผ่านมาแล้วนะครับ แล้วมายกกำลัง2ก็จะได้เป็น1ส่วน4วงเล็บ n คูณ n บวก1วงเล็บปิด และวงเล็บปิดอีกรอบนึงทั้งหมดยกกำลัง2ครับ นี่คือสูตรนะครับ นี่คือสูตร sum i กำลัง3นะครับ ก็คือ sum i กำลัง3ก็จะเท่ากับ sum i i เท่ากับ1ถึง n ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองนะครับดู ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะดู จงหาค่าของ sum 6 i กำลังสอง i กำลังสองนะครับ i เท่ากับ1ถึง8ดูวิธีทำครับวิธีทำ ดูวิธีทำนะครับ sum 6 i กำลังสอง i เท่ากับ1ถึง8เราใช้สมบัติได้นะครับก็คือ6คูณ sum i กำลังสอง i เท่ากับ1ถึง8ก็จะเท่ากับอะไรครับ6คูณด้วยวงเล็บ สูตร sum i กำลังสองนะครับก็คือ n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ทั้งหมดหารด้วย6หารด้วย6ทีนี้เราก็แทน n ด้วย8ครับ n เป็น8นะครับก็จะได้ว่า6คูณด้วย8คูณ8บวก1คูณด้วย8คูณ2คูณ8ครับ บวก1วงเล็บ ปิดนะปิดอีกรอบหนึ่งครับ หารด้วย6ครับทีนี้ เพื่อให้ง่ายเราก็เอา6ตัดทอนครับ6ตัดทอนกับ6นะครับ ก็จะได้อะไรครับก็จะได้ ในวงเล็บครับ8คูณด้วย8บวก1เป็น9ครับ ในวงเล็บที่3นะครับ2คูณ8ได้16บวก1เป็น17เมื่อเราคูณแล้วก็จะได้คำตอบเท่ากับ อะไรครับ1,224ครับนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆครับข้อนี้นะครับ พอจะเข้าใจไหมครับถ้าไม่เข้าใจดูต่อนะครับ ถ้าไม่เข้าใจดูต่ออีกรอบนึงนะครับ ดูตัวอย่างอีกรอบนึง ต่อไปครูจะยกตัวอย่างที่2ให้ดู เพื่อให้เกิดความชำนาญการนะครับดูตัวอย่างนะครับ จงหาค่าของนะ หาค่า ของ ซัมวงเล็บ i กำลังสองบวก8วงเล็บปิด i เท่ากับ1ถึง15ดูวิธีทำครับทีนี้ วิธี ทำครับ sum i กำลังสองบวก8วงเล็บปิด i เท่ากับ1ถึง10เราก็จะใช้สมบัติการแจกแจงครับ ใช้สมบัติการแจกแจงเข้าไปก็จะได้เป็น เท่ากับ sum i กำลังสอง i เท่ากับ1ถึง10บวกด้วย sum ของ8 i เท่ากับ1ถึง10ใช้สูตร sum i กำลังสองครับก็จะได้เป็น n คูณ n บวก1คูณ 2n บวก1ทั้งหมดหารด้วย6บวกด้วย sum ของ8เมื่อ i เท่ากับ1ถึง10ก็ ใช้สูตรเดิมครับ10คูณ8จำได้ไหมครับจำได้ไหมครับ sum i sum โทษทีครับ sum ของ c ครับ c i เท่ากับ1ถึง n มันจะเท่ากับ n คูณ c จำได้เนาะตัวนี้เนาะจำได้เนาะครับตัวนี้จำได้เนาะโอเค ถ้าจำได้ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ อ่ะต่อไป แทน n เป็น 10 ครับ10คูณด้วย10บวก1คูณ2คูณ10บวก1ครับ ทั้งหมดหารด้วย6บวกด้วย10คูณ8ได้80ตัวนี้ ก็จะได้เป็น10คูณ11คูณ21ส่วน6บวก80ตัดทอนได้ครับตัดทอนได้ เอา3ตัดทอนครับ3 2เป็น6 3 7 21ทีนี้ก็ตัดทอนต่อนะครับเอา2หารด้วย10 10หารด้วย2นะครับตัวที ก็จะได้5เพราะฉะนั้น ก็จะได้คำตอบนะครับ5คูณ7คูณ11บวก80ก็จะมีค่าเท่ากับ465ครับนี่เป็นคำตอบ โอเคไหมครับเข้าใจไหมครับถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามนะครับโอเคไหมครับ ใครไม่เข้าใจถามได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ